They say now, Gunnar, you cannot be home anymore.
โอเค
You must come and help us.
Jättebra.
Jag say I feel better and then, okay,
อื ม
they gonna have me maybe for this truck cook.
โอเค
You make it movie now.
Ja.
Hur många ägg? How many egg today? Five?
Fem stycken.
Ja, five, the brown one. <laughs> And then the white one coming later. And now you're fixing food.
อืม
Little lunch. You see Anna here.
อืม
สวัสดีครับ FC. Today we have omelette for lunch with some beans and onion and carrot and tomato. Tomato is not really ready yet, but it's okay. Yeah, then we try this for a little while. Then we go
โอเค Äta.
out. Ett, ett.
How is taste?
Very good taste.
มื้อนี้พ่อใหญ่
I like these beans. Very good.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเราบ่ได้ โกนหนวดนะคะทุก
But see, why is it gone?
Because it's angry.
You must take the string.
<laughs>
Yeah.
Okay. Yeah, take out little. วันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเราบ่ได้โกนหนวดนะคะทุกคนเราก็เลยตอนแรกแล้วว่าเราจะบ่ออกกล้องว่าซั่นค่ะก้อยก็เลยว่าคันเจ้ากินน่ะ ทอดไข่
And next time you can
เนี่ยเจ้าต้องออกค่ะเลยว่าจั่งซี้ค่ะ
put more salt in the water next time.
I put, but is I
See?
put this the cold water, that's why. โอเค äta.
See, jättefina.
มื้อนี้ข่อยกินอาหารเก่านะคะทุกคนข่อยอุ่นหมกปลาแซลมอนนะคะแล้วก็ทอดไข่จักหน่อยนะคะเบิ่งดูค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเราแซ่บแฮงค่ะทุกคน ตั้งหน้าตั้งตากินค่ะคือ
Say number 5, like this. That's very good. Thank you very much for the lunch. Thank you.
อากาศมื้อนี้นะเป็นคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ บางครั้งก็ทรงแดดสิออก แต่ว่าตอนนี้น่ะครึ้มมากค่ะทุกคน ไก่มันได้ยินเสียงข่อยเปิดประตูมันก็คิดว่า มันก็เอิ้นข่อยไปเปิด มันอยากออกคอกนะคะ แต่ว่าข่อยบ่เปิดออกนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ค่ะ มื้อวานนี้ที่ข่อยลงคลิปตอนที่พ่อใหญ่ ตักน้ำจากบ่อนี่นะคะ แล้วที่นี่มันโยกก็เพราะว่าฐานมันน่ะผุพังแล้วนะคะทุกคน ก็เลย คุยกันนะคะว่าจะซ่อมแซมนะคะ ก็มี FC หลายท่านนะคะที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยย้าน หลังคา บ่อน้ำนี่ล้มทับหัวพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็อยากที่จะซ่อมอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องเอาหลังคานี่ออกแล้วก็เฮ็ดใหม่นะคะ อาจจะหาคนมาซอยนะคะเฮ็ดคนเดียวก็คงจะยากอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่สังเกตแล้วก็ให้ความเป็นห่วงเป็นใยพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข่อยมี ข่าว บ่ดีเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นข่าวที่ เป็นการสิ้นเปลืองนะคะทุกคน มันเป็นข่าวบ่ดีสำหรับประชาชนคนสวีเดนนี่แหละค่ะ เพราะว่ารัฐบาลนะประกาศขึ้นค่าไฟอีกเป็น4เท่านะคะ สมมติว่าเดือนนี้นะ บ้านพ่อใหญ่จ่าย เดือนละ 1,500 นะคะก็คูณ4เข้าไปนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นค่าไฟที่แพงที่สุด ที่ ประเทศสวีเดนเคยประสบมาเลยล่ะค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะ แล้วก็ แต่ละครัวเรือนน่ะก็บ่แม่นว่าจะเป็นคนร่ำรวยนะคะ ยิ่ง จังบ้านพ่อใหญ่แล้วก็เพื่อนบ้านอยู่แถวนี้นะเพิ่นก็ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด แต่ว่าบ้านพ่อใหญ่น่ะบางเดือนนะคะถึง 1,500 ก็เพราะว่าในช่วงเดือน หน้าหนาวนะคะ จะต้องเปิดฮีเตอร์นำนะคะ ถ้าบ่เปิดฮีเตอร์มันก็จะหนาวจัดนะคะก็ ต้องเปิดฮีเตอร์เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะเวลาเฮาก็บ่ได้ก่อไฟอยู่ตลอดเวลานะคะพอไฟดับไฟมอดแล้วความหนาวมันก็เข้ามานะคะเฮาจำเป็นที่จะต้องเปิดฮีเตอร์ไว้นะคะในช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคน นี่แหละค่ะประชาชนคนสวีเดนก็ คิดยากนะคะคันแม่นค่าไฟเพิ่มขึ้นแบบนี้นะบ่รู้ว่าจะเอาเงินไสนะมาจ่ายนะคะ จะต้องประหยัดสุดๆนะคะทุกคน ร้านค้าที่ข่อยเฮ็ดงานอยู่นะคะค่าไฟน่ะเดือนหนึ่ง 40,000 50,000 โครนเลยนะคะ เป็นเงินหลายมากนะคะ เกือบเดือนละ 200,000 บาทไทยเลยล่ะค่ะทุกคน จนเฒ่าแก่น่ะ บางตู้เย็นหรือ ช่องฟรีซน้อยๆที่อยู่ในร้านน่ะก็จะเลิกใช้ก็จะเอาออกนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องหาวิธีการ ประหยัดค่าไฟให้ได้ที่สุดนะคะก็คิดยากอยู่นะคะ เดือนหนึ่งน่ะก็ใช้จ่ายบ่แม่นน้อยๆนะคะทุกคนจริงๆแล้วน่ะค่าไฟน่ะมันบ่เยอะนะคะแต่ว่าค่าภาษีที่รัฐบาลเขาบวกใส่นะคะทุกคนจังเช่นยกตัวอย่างบ้านพ่อใหญ่นี่นะคะสมมติว่าจ่ายค่าไฟไปแค่เดือนละ500นะคะแต่ว่าค่าภาษีและค่าอื่นๆน่ะเกือบพันนะคะสรุปเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ1,500นะคะทุกคนซึ่งมันเป็นเงินมากมายเหลือซะเหลือเกินนะคะสำหรับคนรายได้ต่ำนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งก็เงินเดือนแค่11,000โครนเองนะคะ11,000โครนเองนะคะทุกคนแล้วตอนที่เราอยู่คนเดียวตอนที่ข้อยออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะซึ่งเราน่ะแทบจะบ่มีเงินติดกระเป๋าเลยนะคะนั่นล่ะค่ะที่เราก็ยังได้ขอความช่วยเหลือจากข้อยนะคะค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องข่าวร้ายนะคะสำหรับประชาชนคนสวีเดนนะคะที่จะต้องมาเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นมากมายตั้ง4เท่านะคะทุกคนนะคะแต่ว่าเรื่องน้ำนะก็บ่เปลืองนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนะที่หดผักนี่ก็เอาน้ำจากบ่อนะคะทุกคนก็บ่ได้เสียค่าน้ำแต่ว่าค่าน้ำประปาอยู่ภายในบ้านนะก็ขึ้นก็แพงขึ้นคือกันนะคะแต่ก็จำเป็นนะคะเพราะว่าน้ำนะมันต้องได้อาบได้กินได้ใช้ตลอดนะคะประเทศสวีเดนก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าสามารถกินน้ำประปาได้นะคะก็เลยบ่ได้ซื้อน้ำกินนะคะแต่บางครั้งนะข้อยก็ซื้อมาทีละแพ็คอยู่นะคะแต่ก็กินได้โดนนะคะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วนะข้อยก็กินน้ำก๊อกอยู่แล้วนะคะที่ซื้อมาก็เพราะว่าบางช่วงนะน้ำนะมันถูกราคาถูกจังซี่นะคะก็ซื้อมาซื่อๆนะคะทุกคน <laughs> เห็นหมู่ซื้อก็ซื้อนะคะ <laughs> ต่อไปนี้ก็คงจะบ่ต้องซื้อแล้วค่ะเพราะว่าจะต้องประหยัดอันใดที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาพูดคุยทักทาย FC ทุกคนประจำวันนะคะแล้วก็มาเว้าเรื่องรัฐบาลขึ้นค่าไฟในประเทศสวีเดนนะ4เท่าจากของเก่านะคะเหตุให้ชาวสวีเดนตอนนี้วิตกกังวลเรื่องค่าไฟมากๆเลยล่ะค่ะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้คุยกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย